แปลงอ้อยสุพรรณ50สุพรรณบุรี ฝนเริ่มตกแล้วนะจ๊ะ โอ้ย อันนี้ต่อสอง กำลังเริ่มลอกกาบทำความสะอาด อีกประมาณ 3-4 เดือนก็จะลำก็น่าจะยังไม่ลอกกาบนะยังรก อันนี้ลอกแล้ว 3-4 เดือนก็น่าจะพร้อมให้บริการ สำหรับลำคั้นน้ำอีกรอบหนึ่ง คาดว่านะตามคาด ไม่ได้ใส่บูทมาด้วยวันนี้ กล้าเข้าข้างใน กำลังเริ่มทยอยลอกกาบ ก่อนนี้ไปเลยนะ นี่ก็ปลายปีแหละ ปลายปีจะเริ่มพร้อมให้บริการสำหรับ สายคั้นน้ำ <laughs> ตรงไหนดินแห้งก็ยังไม่ กอก็ยังไม่ฟื้นเลย ก็เป็นแบบนี้ก็ปล่อยไปก่อน เราแก้ไขง่ายๆ ถ้าจะเป็น มันไม่ค่อยงามดินแห้งเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นช่วงๆ ก็เอาขี้ไก่มาโรยเพิ่ม ลองแล้วมันก็ได้ผลอยู่ นี่จะเป็นช่วงนี้ เราก็เอาขี้ไก่มาเสริม แล้วมันก็ จะทำให้แบบเขาเรียกอะไร เหมือนสุขภาพอ้อยมันดีขึ้น เราแก้แบบง่ายๆไม่ได้ใช้อะไรเพราะเรา ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้สารเคมี ขี้ไก่ใส่เยอะกว่าเพื่อนหน่อยก็แก้ปัญหาตรงนี้ พาดูแปลงโดยรวมอีกประมาณ4 เดือนน่าจะ ลำน่าจะใช้ได้ละ มันไม่อาจจะเป็นจุดที่ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ต้องดูแลเป็นพิเศษ โอเคเดี๋ยวจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนสำหรับสุพรรณ50